มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้องสาวพุ่มพวง เซียมซีได้เลขตรงกันเป๊ะเลยค่ะ เลขจากพี่สาว วันที่ 13 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หุบเขาทำเทียม ในวัดทับกระดานบริเวณประดิษฐานรูปที่ 13 ของราชินีลูกทุ่ง แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ โดยวันนี้คุณโอ่งสลักจิตดวงจันทร์น้องสาวแท้ๆของพุ่มพวง ได้เดินทางมาเขย่าเซียมซี ซึ่งปรากฏว่าติ้วแรกที่หล่นออกมาเป็นเลข0จากนั้นนะคะเขย่าอีกอัน หล่นมาเป็นเลข 6 ซึ่งสร้างความมหัศจรรย์เนื่องจากวันก่อนนี้ เปาวลี พรพิมล แล้วก็ตรีชัยนรงค์ทั้งคู่มาเขย่าได้เลข 06 แล้วก็ 60 เช่นเดียวกันค่ะ จากการสอบถามโอ่งสลักจิตเผยว่ารูปสุดท้ายของพี่ผึ้งที่จัดสร้างขึ้นนั้นตนเองพยายามทำให้เหมือนจริงที่สุด ซึ่งตนเองเชื่อมั่นว่าพี่ผึ้งยังเฝ้าดูสถานที่แห่งนี้อยู่ ตอนปั้นรูปตนเองก็มีความรู้สึกพี่ผึ้งยืนมองตลอดเวลา รวมถึงมีแฟนเพลงนำเครื่องประดับมาให้ ซึ่งตอนแรกตนมองว่าไม่ค่อยเข้ากับชุด แต่พอถึงเวลากลับมีบางอย่างมาดลใจให้ปรับเปลี่ยนจนสามารถเข้ากันได้ ตามนิสัยของพี่ผึ้งที่ชอบปรับชุดต่างๆให้เข้ากันได้อย่างสวยงาม ซึ่งการทำรูปปั้นหรือว่าการสร้างรูปปั้นพี่ผึ้ง หลังจากนี้รูปปั้นสุดท้ายก็คือรูปปั้นที่ 13 ซึ่งเกี่ยวกับการจากไปวันที่ 13 ตอนอายุ 31 และเลขที่วัดทับกระดานเลขที่ 13 อีกด้วยค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ